กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะฮะที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายผมนะฮะประจำอยู่สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะฮะคุณผู้ชม วันนี้นะฮะจะมารีวิวรถให้คุณผู้ชมได้ดูต้องบอกว่าคันนี้นะฮะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะฮะในโชว์รูมผม หรืออาจจะในจังหวัดโคราชบุรีรัมย์นะครับเป็นเกรดตัว Z 4ประตูครับเกียร์ธรรมดานะฮะคุณผู้ชมราคารถเนี่ยอยู่ 892,000 บาทนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมนะฮะ เลือกสีอื่นอย่างเช่นอ่ะ สีบรอนซ์เงินสีส้มสีดำสีเทาดำเนี่ยจะได้ราคานี้เลยแต่ถ้าเอาขาวมุกต้องบวกเพิ่ม 7,000 เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันว่าทำไมเกรด Z รุ่นนี้ถึงยอดจองเยอะและขายดี ไปครับอันดับแรกเลยนะคุณผู้ชมกุญแจของรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็เขาเรียกภาษาบ้านๆมีชิปกันขโมยนะฮะในตัวกุญแจนะต้องมีชิปไปเสียบให้ตรงรุ่นนะรถถึงจะไขสตาร์ทได้นะฮะนี่ครับวันนี้มาดูสีขาวมุกกันถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้ก็899นะฮะ899นะ นี่ด้านหน้านะครับความสวยงามนะครับที่เราจะต้องมองไปอันดับแรก กระจังหน้าโครเมียมนี่ด้านบนเป็นสีเทาด้านล่างเป็นโครเมียม ไฟหน้าครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ LED นะฮะไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับส่วนไฟข้างล่างที่เป็นเส้นๆตรงนี้นะฮะจะเป็นไฟ daylight ไฟหน้ารุ่นนี้สามารถปรับสูงต่ำตามความเหมาะสมของเราเองได้ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับจะเห็นได้ว่านะไฟหน้าก็เป็น LED ไฟตัดหมอกเป็น LED ฉะนั้นเวลาเปิดไฟพร้อมๆกันลำแสงจะเป็นสีขาวทั้งคู่นะฮะสำหรับรุ่นนี้ นี่ ตัวล้อแม็กครับคุณผู้ชมรุ่นนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ18นะฮะ ยาง Bridgestone ซีรีส์ยางเบอร์ยางก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเบอร์ยาง265 60ขอบ18แล้วก็แม็กบางคนเรียกก้านตัว Y บางคนเรียกก้ามปูนะฮะแต่เป็นแบบนี้สีนี้เท่านั้น นะฮะตัว Z จะไม่มีแม็กสีอื่นนะครับจะมีสีเดียวไม่ว่าท่านจะซื้อรถสีอะไรก็ตามแม็กจะเป็นแบบนี้ ดิสเบรกหน้านะครับเพื่อความปลอดภัยมีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อยหมดฉะนั้นเวลา ขับขี่นะครับแล้วเกิดเบรกกระทันหันเบรกจะมั่นใจได้อย่างแน่นอน ที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนที่ built-in ตัวฉีดน้ำนะตรงนี้นะครับมาอยู่ที่ตัวก้านปัดนะครับ กระจกมองข้างด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นวัสดุสีดำแล้วก็ปลายๆตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ นี่ถ้ามองด้านข้างนะครับจะเห็นว่า รุ่นนี้นะครับมี บันไดข้างมาให้แล้วนะครับรถยกสูงของอีซูซุทุกรุ่นนะครับบันไดข้างจะมีมาให้จากโรงงานเลยเราไม่ต้องไปซื้อใส่เพิ่มเติม และที่สำคัญได้เป็นบันไดแท้ด้วยแข็งแรงสวยงามเข้ารูปทรง นะฮะมือเปิดประตูเป็นชุบโครเมียมครับมีกุญแจไขในกรณีฉุกเฉินที่มือเปิดด้วย ล้อหลังเป็นแบบเดียวกับล้อหน้าแล้วก็เป็นดัมเบรกครับคุณผู้ชมนะเป็นดัมเบรก กระจกไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้ครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้แล้วก็ไฟท้าย เป็น LED ครับรุ่นนี้นี่ไฟท้ายคือไฟท้ายของ อีซูซุเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกจะเป็นไฟท้ายธรรมดาหรือหลอดฮาโลเจนแบบที่2นะครับจะเป็นไฟท้ายไฟเบรก LED นะครับฉะนั้นไฟรุ่นนี้จะเป็นไฟตัวท็อป นะ มือเปิดฝาท้ายเป็นชุบโครเมียมนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ส่วนบันไดข้างโทษทีกันชนท้ายนะฮะกันชนท้ายจะเป็นแบบเหยียบ2 step นะก้าวแรกก้าว2แล้วก็ ข้ามไปยันในตัวกระบะนะฮะ ช่วงล่างนะฮะของตัวยกสูงนี่เป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม เห็นไหมแหนบจะวางอยู่บนเพลาสำหรับบางท่านที่ไม่รู้เพลาคืออะไรนี่ เส้นยาวๆตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยคือเพลานะครับที่ออกมาหาล้อ ถ้ารถตัวเตี้ยเนี่ยชุดแหนบตรงเนี้ยนะฮะมันจะมาอยู่ด้านใต้เพลาแต่อันนี้เห็นไหมมันจะวางไว้ข้างบนเพลาสำหรับตัวยกสูง ยางอะไหล่ปัจจุบันเป็นล้อกระทะแล้ว นะครับไม่มีล้อแม็กนะฮะคุณผู้ชมจะได้เข้าใจตรงกันเนาะ เปิดมาที่ภายในครับสำหรับเจ้าเกรดตัว Z ตัวนี้นะครับ ภายในก็บุนุ่มหุ้มหนังเดินด้ายสีขาวมาให้ นะครับ ครอบ ฟังก์ชันการใช้งานเป็นสีดำเป็น no black นะครับมีกระจกไฟฟ้าสีบานออโต้ฝั่งคนขับล็อกปลดล็อกประตูพับกระจกได้ปรับกระจก ไฟฟ้าในสำหรับมุมมองข้างได้นะฮะ ที่วางขวดน้ำนะครับทำมาเพื่อรองรับสำหรับขวดน้ำ1ลิตรนะฮะใส่ขวดใหญ่ได้เลยนะฮะแล้วก็นี่ครับเบาะหนังนะฮะ เห็นไหมเป็นเบาะหนังคูแม็กนี่ นะครับเห็นไหมเดินด้ายสีขาวเดินด้ายคู่นะครับเพื่อความสวยงามแล้วเขาบอกว่าตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม วัสดุของเบาะหนังเองเนี่ย นะครับจะคลายความร้อนแล้วก็ไม่อมความร้อนดีกว่าหนังปกติทั่วๆไป นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับมีมาเรียบร้อยนะครับนี่ตัวปรับไฟหน้าที่เซลล์ต้นบอกนะครับสามารถปรับสูงต่ำเองได้ ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมีมาให้นะครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูจะได้เห็นออปชั่นการใช้งานของเจ้ารุ่นนี้กันนะครับ นี่ นะครับพวงมาลัยนะฮะคุณผู้ชมรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง ฟังก์ชันด้านขวาตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับเอาไว้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลเผื่อเมื่อยล้านะฮะไม่อยากเหยียบคันเร่งนะใช้ Cruise Control เข้าไปเลยนะความเร็วก็จะคงที่อยู่ตาม ที่เราล็อกนะฮะ ด้านซ้ายนะครับเป็นฟังก์ชันวิทยุที่พวงมาลัยนะครับสามารถเลือกเพลงลดเสียงเพลงเพิ่มเสียงเพลงรับโทรศัพท์ได้หมดในกรณีที่เชื่อมต่อแล้วนะฮะ หน้าจอวิทยุรุ่นนี้เราจะได้เป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะครับที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ USB หรือสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ต่อผ่านระบบ Apple CarPlay Android Auto ทำได้หมดนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าต้องดูด้วยว่าโทรศัพท์ท่านที่ใช้อยู่นะ เวอร์ชันนะรองรับเครื่องเล่นแบบนี้แล้วหรือยังนะฮะ วิธีการลองก็ลองเสียบสายเข้าไป ถ้าเสียบสายเข้าไปปุ๊บแล้วถามว่าจะเชื่อมต่อไหมนั่นแหละครับคือรองรับแล้ว ปุ่มแอร์นะครับเป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะครับมีปุ่ม AC สำหรับเปิดปิดคอมแอร์ นะครับมีตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออกปิดอากาศจากด้านนอกนะครับก็จะมีฟังก์ชันมาให้ครบถ้วน ระบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันเพื่อความปลอดภัยรุ่นนี้มีมาให้ นะครับแล้วก็นี่ฮะเกียร์นะครับรุ่นนี้นะฮะคุณผู้ชมเกรด Z นะจะมีให้เลือกเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาถ้ารถเกียร์ออโต้จะแพงกว่าเกียร์ธรรมดา 35,000 นะฮะแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะราคาที่เซลล์ต้นแจ้งไปเลยแต่รุ่นนี้จะไม่มีให้เลือกเครื่อง 3,000 นะครับ คอนโซลต่างๆนะครับบุนุ่มเดินได้มาแบบเดียวกันหมดกับแผงประตูฉะนั้น ถ้าเราเห็นเนี่ยจะเป็นแนวเดียวกันแล้วก็ดูสวยงามนะครับ ที่บังแดดครับคุณผู้ชมนี่รุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ให้ไฟมาแล้วด้วยไม่ต้องกลัวหน้ามืด <laughs> นะไม่ต้องกลัวหน้ามืดหน้าดำนะให้ไฟมาแล้วนะครับผมนี่ปิดกระจกสองฝั่งซ้ายขวานะมีมาให้เหมือนกันหมดนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับเป็นไงค่อนข้างจะให้อะไรมาที่แบบควรจะมีครบถ้วนกล่องใส่แว่นตาไฟห้องโดยสารนะครับมีมาให้หมดตัวหักเหแสงนะครับสำหรับเวลาที่ขับตอนคืนแล้ว ไฟมาส่องกระจกสะท้อนเข้าตาเราใช่ไหมเราปรับตัวนี้หักไปเลยปุ๊บ พอดึงขึ้นมาคืนปุ๊บก็จะมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับเป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญที่หลายๆท่านเนี่ยชอบรถตัวนี้นะฮะ แผงประตูนี่เหมือนกับด้านหน้านะใส่ขวดลิตรได้เหมือนกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้อธิบายแล้วเพราะว่ามันเหมือนกันกับด้านหน้าเนาะนี่เลยครับจุดพีคนะฮะมีแอร์แถวหลังมาให้มีช่องเสียบ USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลังสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้แต่ไม่ใช่ฟังเพลงนะ สำหรับชาร์จโทรศัพท์นี่ USB อยู่ตรงนี้แอร์นะฮะแอร์นี่ก็นี่เปิดช่องลมได้อย่างเดียวนะเราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้เพราะอุณหภูมิเนี่ยจะควบคุมจากทางด้านหน้าแล้วส่งมาด้านหลังนะครับ เบาะนะครับลวดลายเบาะนะฮะก็จะเป็นแบบเดียวกับด้านหน้านั่นแหละ นะครับนี่ มีสามารถดึงที่พักตรงนี้ลงมาเท้าแขนวางแก้วน้ำได้ นะครับภายในก็จะตกแต่งด้วย two-tone นะครับครึ่งล่างเป็นสีดำครึ่งบนเป็นสีขาว แบบนี้นะครับก็จะมาในโทนสว่างสดใสสดใสหน่อยไม่มืดเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมสำหรับเกรดตัว Z นะฮะนี่ราคารถอย่างที่เซลล์ต้นบอกไป 892,000 ถ้าเป็นสีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 7,000 บาทเป็น 899 นะฮะถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้แล้วกันอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้มีสัญญาณการขโมยนะฮะคุณผู้ชมรุ่นเริ่มที่มีสัญญาณขโมยก็คือเกรดตัว Z แบบนี้แหละนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ